เป็นว่าอยู่
พี่ไกด์พี่ไกด์ทำอะไรอยู่
ฮะ
ทำอะไรอยู่ลูก
เล่นอยู่
วันนี้ได้อะไรมา
เบเบเอ็ก
มันมีกี่ตัว
หกตัว
อืม มันเล่น
อันนี้
มันมีที่ดึง
แล้วที่เชื่อหายไปไหน
แล้วของเกดล่ะของเกดเนี่ย
รอก่อน
ของเกด
เอบีซี
เกดได้อะไรคะ
เอาตัวไหนอะ
เอบีซี
เอาตัวไหนไปเล่น
อุ้ย เกดดูซิเก็บมาเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูกล่องสุ่มน้องก่อนว่า
อะ เดี๋ยวพี่ใส่ให้ค่ะ
ดูกล่องสุ่มน้องก่อน
เจ๊จะใส่ไหม
โชว์ดิ โชว์โชว์โชว์หน้าตรงข้างหน้าว่าเกดจะเอาตัวไหน
เออไปหาก่อนนะ
เอาโชว์ด้านหน้าตุ๊กเกตอะไหนตัวไหน คิดว่าตัวเองจะได้ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนั้นคืออะไรเสือหรือแมวเฮ้ย
เสือผสมแมว
ไหนขอดูชัดๆหน่อยนะเมื่ออ๋อโอเคแล้วเราจะได้ตามตัวที่เราคาดไว้ไหมเอาแกะเลยค่ะ
โอ้ย
พี่ไกด์กำลังประกอบอยู่
โน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของน้องก่อน น้องแกะเลยลูก
ทำไมมันด้านนี้วะ
จะทำการแกะแล้วนะคะ
เอ้ย
พูดด้วยค่ะ
จะแก่แล้ว
แย่
อุ้ย แกะส่งกล่องสวยๆหน่อย แกะฝั่งไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอะแกะเลย
แกะไม่ได้
ได้ตัวไหน
โอ้ยยังไม่ได้เลย
ไกด์ไกด์
อืม
เดี๋ยวแกะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ตัวตามที่น้องนี่ไหมเดี๋ยวให้พี่ไกด์แกะกล่องให้
เอาเอาเอา
ไกด์เบาๆลูก
เขามีที่แกะดีๆ ไม่แกะ
เออแกะแกะกล่องพังเลยอ้าวชี้ตัวที่ตัวเองกาว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันมีการให้ดูอยู่
ใช่ไหม
ไป
การ์ดอะไร
หนูหนูให้ดู
ไหนโชว์
สีขาว
โชว์หน่อย เอ้า
สีขาว
จริงเหรอ จะได้ตามตัวที่
อ่ะ ลายแมว
จะได้ตามการ์ดหรือเปล่าดูก่อน
ใช่ เป็นตากิ้งด้วย
ได้ไหม ให้น้องเป็นคนจับไกด์ให้น้องเป็นคนจับ นะได้สีขาว
อีมันเป็น
แต่ที่เรามองไว้คือสีอะไร
อันใหญ่
ฮะ ที่เรามองไว้เป็นสีอะไร
และมันเป็นที่กระเป๋า
แม่มีซิป
โอ้ย no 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 ไกด์อย่าพึ่งลูก
อ้าย
มันจะขาด
ไปเถอะไปเลยไป
ไหนไหนตัวตัวตัวที่คิดไว้ว่าจะเอาน่ะ ลองเทียบกันที่เป็นตัวไหน
ไหน โอ้ยได้มานาน
ฮะ ตรงไหม ตรงไหม ไม่ตรงเลยได้เป็นตัวขาว ตัวนี้ใช่ไหมโชว์โชว์โชว์หันหน้ามาหน่อย
แม่
หันหน้ามา หันหน้ามา
จะได้ตาล็อกแรกมานานแล้ว
หันหน้า เอ๊ะได้ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ มันเป็นปุ่มเหลือง สวยไหม เอาโชว์อะเทียบกับหน้าตัวเองนี่ใครบานกว่าเอ อ เอาของพี่ไกด์โชว์หน่อย
ครับ
เอากล่องนี้ออกไปก่อน
มันไม่จะยิ่งมานานแล้ว
เอาลุยไหนอะสนาม
เรามา
แล้วของหนูล่ะพี่ไก่แล้วของหนูอ่ะ
เรามาแข่งกันมา
เดี๋ยวให้พี่ไกด์ลงก่อน
เอ๊ะของเกสอยู่นี่
no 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 เดี๋ยวแม่ไอ้นี่ก่อน
เราเสียให้อยู่
ให้พี่ไกด์ลองอันหนึงก่อน
โอ้พี่เผลอกดเข้าไปเหมือนกับกับพังแล้ว
ทำยากไหม
หนูเผลอกดเข้าไปแต่มันก็จะพังอยู่แล้ว แต่นั่นไม่ได้กดมันเลย
มันใหญ่กว่ามือ
เอาที่เอาเอาที่ใช้งานได้ก่อน
แม่มันใหญ่กว่ามือหนูอีกอะ
ใช่ ตาล็อกแรกได้ด้วยเห็นไหมนะเอาเราจะทำการเอาพูดด้วย
เอานี่แล้วกัน
จะเล่นอะไร
แล้วหนูล่ะ
ว้านี่คือเขา
นี่ตัวของเกฟ
เขาเรียกว่าตัวอะไรนะเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว
เบเบ้
แล้วก็เบเบเอ็กหนีออก
เบเบด no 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 ว้ายมาโดนขา แม่ดูดิ อ่ะโอเค เอาโชว์โชว์หน้าอีกทีหนึ่งว้าว
ขอเปิดซิปก่อน
อันนี้กล่องเป็นกล่องเลย เป็นเซต
นี่สามารถใส่
ของเกฟมันพังอ่ะ
ถูกใจไหม อ้าว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย